มันมีตั้งแต่ ที่เราพบในชีวิตประจำวันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่โมเลกุลใหญ่ นะครับเราทานข้าวทานอะไรต่างๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าคนต้องการจะควบคุมน้ำหนัก หรือต้องการจะให้ มันอิ่มระหว่างมื้อเนี่ยควรจะทานพวกโพลีแซคคาไรด์ ถูกไหมถ้าคุณทาน หิวจัดทาน อะไรดีสมมติน้ำหวานอย่างเงี้ยครับอันนั้นคือโมโนแซคคาไรด์โดยตรงเลยเดี๋ยวก็หิวใหม่ นะครับเดี๋ยวก็หิวใหม่ หรือถ้าหิวมากทานฝอยทองไป1แพรเงี้ย ถูกไหมครับอันนั้น น้ำตาลโดยตรงเลยดูดซึมได้ทันที นะครับก็ จะทำให้ ระหว่างมื้อเราเนี่ยเราหิวง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นในระหว่างในมื้อใหญ่ๆเนี่ยเราควรจะทานพวกโพลีแซคคาไรด์ แล้วก็การทานอาหารก็ควรจะดูนะครับเพราะว่าในชีวิตประจำวันในแต่ละวันเนี่ยบางทีเราต้องเลือก รับประทานเหมือนกันเพราะว่าอาหารบางชนิดเนี่ย มันทานไปมากๆแล้วมันเกิดผลเสียตามมาคาร์โบไฮเดรตทานมากๆมันอ้วนแน่นอนอ้วนเนี่ยมันเกิดผลเสียเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวนี้คนเป็นเบาหวานก็เยอะเบาหวานนี่เกิดจากอะไรบ้างครับ เบาหวานเกิดจากอะไร ฮอร์โมนอินซูลินอย่างเดียวไหมครับ เบาหวานมี2แบบ นะครับอันหนึ่งก็คือขาดฮอร์โมนอินซูลิน ถูกไหม ขาดฮอร์โมนอินซูลินทำให้ระดับน้ำตาลในเลือด สูง ถูกไหม อีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องการ transport น้ำตาล ฮอร์โมนไม่ขาดครับแต่ เรื่องของ transport น้ำตาลเข้าสู่เซลล์ ไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นน้ำตาลก็จะอยู่ในเลือดเยอะ ในกรณีของ คนเป็นเบาหวานเคยสังเกตไหมว่า เพื่อนที่พูดเบาหวานเพราะมันเกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตนะครับ เบาหวานนี่เคยสังเกตไหมคนที่เป็นเบาหวานมีอาการไงบ้างก่อนจะตรวจว่าเป็นเบาหวานบางคนตกใจนึกว่าเป็นมะเร็ง น้ำหนักลดพั่วผอมมาก เพราะอะไร ทำไมถึงกิน บางคนก็บอกโอ้ยกินบรรลัยจริงๆเลยคนแต่ว่าผอมครับหิวบ่อย ลองนึกสิครับว่าเพราะอะไร
ขนส่งน้ำตาล transport น้ำตาล
เกี่ยวกับเรื่องการนำไปใช้คุณกินเท่าไหร่ก็ตาม แต่มัน อัพเทคน้ำตาลเข้าเซลล์ได้น้อย ยังไงร่างกายคุณมันก็บอกว่ามันไม่พอมันก็หิวอยู่นั่น ถูกไหมเพราะว่าคุณดึงน้ำตาลไปใช้ได้น้อยส่วนใหญ่น้ำตาลอยู่ในหลอดเลือด กรณีคนเป็นเบาหวานเนี่ย คุณจะพบว่าปัสสาวะเขาก็จะ หวาน ถามว่าเพราะอะไร ปกติในคนปกติ ไตเนี่ยจะ ดูดกลับกลูโคสหมด แต่มันจะมี transport maximum ของไต ของหน่วยไตนะครับส่วนต้นเนี่ย มันมี maximum อยู่ประมาณค่านึงผมจำไม่ได้ว่าค่าไหน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม transport ตัว transporter เนี่ย มันอิ่มตัวมันคือมันนำพาไปจนหมดแล้วเนี่ยมันเต็มหมดแล้วเนี่ย ในที่สุดมันก็จะ ออกมาละไม่มีการดูดกลับละมันก็จะออกมากับปัสสาวะ นะอันนี้กรณีของคนที่เป็นเบาหวานทำไมคนที่เป็นเบาหวานหิวน้ำบ่อย นี่ก็เกี่ยวกับน้ำกับชีวิตนะเพราะอะไร เพราะว่าเวลา น้ำตาลเนี่ยมันออกมากับปัสสาวะ มันไม่ออกเปล่านะ มันดึงน้ำมาด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็จะฉี่บ่อย ถูกไหมครับ ฉี่บ่อย ทีนี้หน้าที่ของคาร์โบไฮเดรต นะครับเป็นหน้าที่ที่เรารู้กันอยู่แล้วทั้งนั้นเลยจริงๆก็ทำหน้าที่เป็น biofuel ก็ทำหน้าที่เป็น เหมือนกับน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับในการสร้างพลังงาน เพราะว่าเป็นแหล่งพลังงานแรกเลยที่ร่างกาย เอา ไปใช้ นะครับในสาร3ตัวคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน เอาคาร์โบไฮเดรตก่อน ใช้คาร์โบไฮเดรตก่อนเป็น primary source of energy ทำไมถึงไม่ใช้ไขมัน ทำไมถึงไม่ใช้ไขมันครับ เพราะไขมันเนี่ยเวลาเราร่างกายใช้เนี่ยมันจะเกิด product เป็นพวก ketone body ซึ่งทำให้เกิดอันตรายกับเซลล์ สังเกตคนที่มีปัญหาและทำให้ร่างกายต้องดึง fat มาใช้มากๆ ketone body ลมหายใจจะมีกลิ่นคีโตนเลย มีเหมือนกันกรณีอันนั้นก็คือต้องเยอะละถูกไหมครับกรณีหนักละถึงจะมีกลิ่นพวกนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นแหล่งแรกเลยก็ต้องใช้ คาร์โบไฮเดรตก่อน แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คาร์โบไฮเดรตหมด เขาบอกให้เราออกกำลังกายเยอะๆเพื่อลดน้ำหนักคุณต้องออกกำลังกายให้ถึง ครึ่งชั่วโมงอะไรซึ่ง ทำไม่ถึงแล้วครับตัวผมเนี่ยแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว นะครับ บางคนตั้งใจไว้ดีใช่พอทำเข้าจริงพอเหนื่อยก็ไม่ต่อเขาบอกต้องออกกำลังกายให้ เหงื่อเวลาออกไม่ใช่ซึมให้เหงื่อออกเป็นเม็ดเม็ด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่า มันใช้พลังงานเยอะมันดึงกลูโคสที่เก็บในระหว่างวันที่เก็บในรูปของไกลโคเจนออกมาใช้ พอดึงตรงนั้นมาใช้หมด มันก็ดึงจากไขมันสะสม เห็นไหมครับ ครับ
ดึงจาก พอไกลโคเจนหมดแล้ว
ครับ
จะใช้ไขมันหรือว่าโปรตีน
ไขมันก่อนครับ ไขโปรตีนนี่ที่โหลเลยครับ โปรตีนนี่ที่โหลเลยถ้าคุณขาดอาหารแล้วดึงโปรตีนเนี่ยก็จะตัวผอมกล้ามเนื้อก็จะลีบลงอะไรอย่างนั้นก็จะอยู่ในสภาวะขาดอาหารละ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเพื่อจะลดไขมันบางคนถึงขนาดไปคาดเข็มขัดอะไร สั่น สุดขีดชนิด กระดูกสันหลังเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะไปหมดเพื่อให้พุงยุบ นะครับตรงนั้นก็คือเพื่อให้เกิดการใช้พลังงาน ดึงไขมันสะสมออกมา ใช้ก็คือเอาไขมันสะสมที่อยู่ในรูปของไตรกลีเซอไรด์เนี่ย ตัวนี้ออกมาแล้วก็ break beta oxidation ได้พลังงานต่างๆออกมาครับพยายามจะทำให้เกิดตรงนั้นก็ต้องออกกำลังกาย มากๆทางที่ดีครับ
แล้วก็ ketone body นี่มีผลดีหรือว่าผลเสีย
ผลเสียครับผลเสียมากมายมันมีพวกสารพวก ketone body ก็พวก beta hydroxybutyrate พวกอะไรต่างๆเหล่านี้ เป็นผลที่ทำให้เกิด ketosis จริงๆถ้าเดี๋ยว ใน แต่อาจารย์ไม่ได้เรียนค่าย2ถ้าเรียนค่าย2เนี่ยมันจะต่อเนื่องกันเพราะผมสอนค่าย2สอน part physio อยู่เนี่ย มันจะต่อเนื่องกันพอพูดถึง กลไก ว่ากันตั้งแต่หัวใจหลอดเลือดระบบทางเดินอาหารไปถึงไต นะครับแล้วก็มาเรื่องระบบของภูมิคุ้มกันพูดอะไร มันค่อนข้างต่อจริงๆมันเห็นภาพแต่เผอิญเราไม่ได้เจอกัน ค่าย2อาจารย์อบรมแค่ค่าย1แล้วก็อาจารย์ไปสอน ใช่ไหมครับ ผมนอกเรื่องอีกนิดหนึ่ง อันนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ในสัตว์ที่เป็น monostomach สัตว์กระเพาะเดี่ยว ถ้าสัตว์กระเพาะ รวมพวกสัตว์ ruminant นะครับพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ย แหล่งพลังงานไม่ใช่กลูโคสไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตละ แหล่งพลังงานเป็นพวก butyric เป็นพวกอะซิเตตเป็นพวกอะไรพวกนั้น ก็คืออาศัยกิจกรรมของจุลินทรีย์ที่อยู่ในกระเพาะหมัก มาเป็นตัว ช่วยเปลี่ยน สารพวกที่อยู่ในพืชในอะไรต่างๆให้เป็น พวก บิวทิเรตพวกอะไรต่างๆพวกนี้ที่เขาใช้ในการสร้างพลังงาน นะครับเพราะฉะนั้นใน ruminant เนี่ยในสัตว์พวกสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ย กระบวนการทางชีวเคมี จะไม่เหมือนเรา นะฮะมันไม่สามารถอธิบายได้ ทุกอย่างในสัตว์เคี้ยวเอื้อง ถ้าเป็นในสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยอาจจะสังเกตนะว่าถ้า เขาป่วย แล้วให้ยาปฏิชีวนะ ก็เสร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นโดยมากเวลาป่วยเขาให้ยาปฏิชีวนะฉีดหนเดียวจบ มาให้ต่อเนื่องอย่างเรากิน7 วัน 10 วันเสร็จครับเพราะว่าแบคทีเรียดีนะครับพวก organism ต่างๆที่มีประโยชน์ก็จะอยู่ไม่ได้แล้วพวกนี้เขาอยู่ได้ด้วย การพึ่งพาพวกไมโครบโดยเฉพาะเลยในกระเพาะหมัก นะครับ ไม่ต้องอะไรมากอย่างเราเนี่ยสมมุติเราทานยาปฏิชีวนะ ระยะยาวเนี่ย อาจารย์ก็จะเห็นว่าตัวจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หลายระบบ ระบบทางเดินอาหาร ไม่รวมถึงเรื่องการแพ้ยาแล้วท้องเดินนะ อาจารย์จะท้องปั่นป่วน ถูกไหมอาจารย์จะรู้สึกมัน โคลกคลากมากเลย ระบบย่อยก็จะไม่ค่อยดี เพราะอะไรครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มันก็ไม่อยู่เหมือนกัน ถูกไหมครับ อาจารย์เคยสังเกตไหมถ้าอาจารย์ทานพวกยาปฏิชีวนะอาจารย์ไปแลบลิ้นส่องกระจกดู อาจารย์ริ้วฝ้า เคยไหมครับเคยสังเกตไหมครับเพราะอะไรครับ มันมีพวก ไมโคร เจริญเพราะว่า normal flora มันอยู่ไม่ได้ แต่พวกนี้พอหยุดยาไปแล้วมันก็จะหาย อันนี้ก็คือพานอกเรื่องมาเพราะว่าพูดถึง ruminant พูดถึงเรื่องการให้ยาปฏิชีวนะใน ruminant ไม่ได้เพราะว่ามันพึ่งพาไมโครบเป็นตัวช่วยในการสร้างพลังงานของ ruminant นะครับ
อาจารย์ครับนอกเรื่องหน่อยครับแล้ว ไอจุลินทรีย์ที่ไปอยู่ในท้องของลูกวัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันไปอยู่ตอนไหนหมายถึงว่าตั้งแต่กระบวนการที่มัน
มันมีฮะมันมีขึ้นตั้งแต่มันได้รับตั้งแต่การกินอาหารเข้าไปละมันเริ่มกินอาหารได้ปกติมันกินนมจากแม่แรกๆคือเพื่อนผมทำวิจัยเกี่ยวกับโคนม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมชอบพูดเรื่องพวกนี้เพราะผมวุ่นวายอยู่กับนมนี่แหละ
อ่าฮะ
ผมก็ทำทาง physio เกี่ยวกับ การเพิ่ม ผลผลิตน้ำนม นะครับโดยอาศัยกระบวนการ อธิบายได้ทาง physiology พยายามจะเปลี่ยนนู่นฉีดนี่ใส่นั่นเข้าไป ปรับอุณหภูมิดูเกี่ยวกับ heat stress อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะเจอลูกวัวเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่เขากินนมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาตรงนั้นแต่พอเริ่มมาเป็นวัวโตแล้วเนี่ยเขาจะได้รับจากธรรมชาติ ได้รับจากธรรมชาติไปเอง นะครับพอเขาสังเกตว่าสัตว์พวกนี้ถ้าป่วย คุณไปตามโรงฆ่าสัตว์ แล้วก็ไปเอาไอ้พวก ชิ้นส่วนผ้าคีริ้วพวกนี้ มาให้เขากิน มันเป็นการปลูกเชื้อลงไปโดยตรงแล้วมันช่วยให้เขาดีขึ้น
อ๋อกินชิ้นส่วนไปเลย แล้วอีกเรื่องครับสงสัยปลาที่กินพืชนะครับกระบวนการของปลากินพืชเนี่ย คือผมสอนเด็กแล้วผมไม่แน่ใจว่า อย่างถ้าเป็นพวกวัวพวกอะไรเราบอกแล้วมีจุลินทรีย์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าปลากินพืชเนี่ยหนึ่งเรื่องของระบบทางเดินอาหารกับ แบบ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์มันมีพวกไอ้แพลงก์ตอนเนี่ยแพลงก์ตอนเนี่ยบางทีมันมีแว็กซ์ มันได้พลังงานจากแว็กซ์ เพราะว่าแพลงก์ตอนเนี่ยมันมีแว็กซ์สะสมค่อนข้างเยอะ ปลาบางชนิดที่กินแพลงก์ตอนได้พลังงานจากไขมันส่วนที่เป็นแว็กซ์ที่อยู่ในแพลงก์ตอน
อืม
ฮะ
แสดงว่า
แต่อันอื่นถ้าเป็นพวกสาหร่ายผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อครับ
นะ
แล้วมันจะมีจุลินทรีย์เหมือนกันไหมคือ
ผมว่าปลาไม่น่าจะมีนะฮะเท่าที่คิดนะฮะไม่น่าจะมีเพราะผมก็ไม่ชำนาญเรื่องปลาเหมือนกันแต่ดีอาจารย์ถามมาดีเดี๋ยวผมเจออาจารย์ที่ภาควิชามีอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์ทำงานวิจัยเกี่ยวกับปลาอาจารย์ดรเจนจิต
ครับ
เดี๋ยวผมเจออาจารย์ผมถามอาจารย์ให้ก็ดีคราวหน้าก็ มาสอนก็จะได้มาคุยอาจารย์ดีครับอาจารย์
ครับ
ก็ได้ความรู้กันด้วยทั้งห้อง นะฮะ อันนี้ครับผมก็ชอบนะครับการที่เวลาสอนแล้วมีการโต้ตอบมัน เหมือนกับบรรยากาศในห้องมันดู แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีส่วนใหญ่เวลาผมสอน นักศึกษาเนี่ยพอเราซักถามเนี่ย ก็ ค่อยชอบ จะพูดถึงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาเข้าไปแล้วมีการจี้ถามเนี่ยบางทีผมชอบจี้ถามเป็นคนๆบางทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาห้องที่ไม่มีความ ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึก ไม่มีความสุขกับการเรียนกับเราเลย แต่จริงๆการโต้ตอบมันทำให้ คนสอนก็รู้สึกไม่เบื่อแล้วบางทีตัวผมเองเนี่ย บางอย่างเราก็ไม่รู้เราก็ได้จากนักเรียนแม้กระทั่งนักเรียนที่เรียนชีวโอลิมปิก ที่ ตอนคุมแลบเนี่ยเขาจะมีเวลากับเราเยอะมาก เขาจะมา แล้วเป็นที่น่า แปลกใจอย่างคือเวลามาคนจะกลัวหมดเพราะว่ากลัวคนหญิงจะรู้มากกว่า เขาก็จะวิ่งมาถามแล้วก็จะมายืนแล้วก็จะมีอยู่คนหนึ่ง ซึ่ง ก็ชื่นชมเขานะครับเขา เรียน part physio เนี่ยเขาถือ textbook ของกานอง ซึ่งปกติกานองเนี่ยพวกเราเองก็อ่านกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง นะฮะเขาก็ถือมาถามเลย เขาก็ถาม บางอย่างเนี่ย ยอมรับเลยครับว่าผมไม่รู้ ถึงแม้ว่าเรา physio เราก็ไม่รู้ แต่ก็ดีเขาก็เหมือนเป็นคนที่กระตุ้นให้เรา รู้ เรากลับไปหา หรือแม้กระทั่งอาจารย์บางท่านเนี่ย สอนเกี่ยวกับ chemistry of life มา ตลอด แต่ว่า อย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดไปทำไมทดสอบ แป้งเนี่ยใช้ไอโอดีนทดสอบปฏิกิริยาเกิดไง ทำไมไกลโคเจนไม่เกิด ทั้งที่เป็นกลูโคสเหมือนกัน ถูกไหมครับ เป็นโพลิเมอร์ของกลูโคสเหมือนกัน ปฏิกิริยาเป็นยังไง เด็กถามอย่างเงี้ย มันก็ทำให้อาจารย์บางท่านก็จะ เอาโจทย์ตรงนั้นมาแล้วก็มานั่งดูนั่งหาไม่มีคำตอบครับ